สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับสำหรับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านคาแคร์ โชคดีคาแคร์นะครับ สถานที่ตรงนี้อยู่ ปากทางเข้าของสวนสนุกดรีมเวิลด์ สำหรับวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะฮะเป็นอีซู ปี 13เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของรถมาแนะนำว่าคันนี้ทำรายละเอียดอะไรไปบ้างเดี๋ยวเชิญพี่เจ้าของรถครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับตั้มรังสิต ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกพี่ตั้มเนาะ
ครับผม
คันนี้มันเป็นรถ ปีอะไรทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวพี่เอาภายนอกก่อนดีกว่าพี่ทำอะไรไปบ้างครับ
ได้ครับภายนอกเป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอน แก้มคาร์บอน ฝาโปรงคาร์บอนประตูคาร์บอน
ครับ
F1 4 บาน
มีประตู
ครับ
ก็คือรถคันนี้พี่ เดิมๆเนี่ยมันเป็น
ปี 13
ตัว ปี 13
ตัวสูงรถตัวสูงทำเตี้ยไฮแลนเดอร์แท้ครับ
Highlander แท้ กดเตี้ยแป๊กเลย
ใช่
<laughs> ก็คือพี่ก็จะทำเป็นฝาคาร์บอน
ใช่
แก้มประตู4บาน
แก้ม ใช่ฝาท้ายครับ
ฝาท้ายด้วย ก็คือเป็นลาย F1 ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆคันนี้แล้วด้านหน้าพี่เป็นมันไม่ใช่หน้า All New นะ
ใช่ครับเป็นหน้า
มันเป็นหน้าอะไร ครับ
New X 2015
เป็นหน้า Mu X
ครับ
มันต้องเปลี่ยนไฟด้วยไหมพี่
เปลี่ยนไฟเปลี่ยนกันชนครับ
ไฟกันชนแล้วก็ชุดกระจังด้วย
ครับ ชุดกระจัง
เดี๋ยวมาด้านนี้กันดีกว่าพี่ ก็คือพี่ตัดขาลงแป๊กไปเลย
ใช่ครับตัวสูงแท้
ล้อ4ล้อพี่ใส่เป็นลายอะไรพี่
SE 37ครับ
SE 37
หน้า 8.5 หลัง 9.5
8 หลัง 9.5 ยางเบอร์อะไรครับพี่
ครับ ยาง245 45
245 45
ยางหลัง295 35ครับ ครับ
ก็คือข้างหน้าพี่โหลดไปเท่าไหร่พี่
โอ้โหจำไม่ได้เลยหลายรอบ
แต่งั้นเดี๋ยวผมขอลองนะของผมประมาณ6 นิ้ว
ครับ
ประมาณ6 นิ้วสอดก็คือตัวสูงเรามากดแบบมันแทบจะเป็นรถเตี้ยไปเลย
ใช่ครับมันต้องตัดขา ครับ
มองเผินๆภายนอกผมว่ารถเตี้ยแปลงโป่ง
ใช่ใช่แต่จริงๆเป็นรถสูง
อ๋อแล้วก็พี่มีทำเป็นฝา ถังน้ำมันด้วยก็คือเป็น
ใช่
Kevlar หมดเลยรายละเอียดแทบจะทั้งหมดเลย
ใช่ ครับ
แล้วส่วนข้างหลังก็คือย้ายลง
ย้ายลง
3 นิ้วผม
<laughs> ครับประมาณ3นิ้ว
ทีเด็ดเลยก็คือตัวนี้พี่ทำ
ที
ช่วงล่างช่วงล่างของพี่เป็นยังไงบ้างพี่
มี โช้ควินเนอร์ครับแล้วก็มี A-arm
แขนเดียว
แขนเดียวครับ
ก็คือไว้ ซิ่งอย่างเดียวเลย
ใช่ไวซิ่งอย่างเดียว
เพราะว่าผมติดตาม Facebook พี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ
<laughs> ครับพอได้วิ่งพอได้วิ่ง
พอได้วิ่ง
นะครับ
นะทีนี้ดูเพื่อนๆทรงข้างหน้าข้างหลังนี่ถ้าใครไม่รู้นี่เหมือนรถเอาตัวเตี้ยไปแปลงโป่งทำสูงแต่ที่ไหน
ใช่เป็นตัวไฮแลนเดอร์
ของพี่ตั้มเนี่ยเป็นรถแท้ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มเปิดฝั่งนู้นเลยครับ
ได้ครับ
พี่ตั้มอธิบายเลยพี่มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยของพี่อ่ะ
นะครับ ใช่ก็มี option ข้างในก็มี Defi ตามสูตรของวัยรุ่นนะครับแล้วก็มี ZD มีวัด
ครับ
boost แล้วก็มีไมค์ข้างในจะเป็นคาร์บอนแทบหมดแล้ว
คือพวกเก๊ะพวกที่แก้วน้ำพวกอะไรนี่พี่เป็นคาร์บอนหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่เป็น F1 หมดเลย
ทั้งคันเลย
ครับแล้วก็พวงมาลัยใช่
พวงมาลัย ของพี่นี่ มันแปลกๆนะ
ครับ
ของพี่ไปของเดิมไปทำมาเหรอพี่
ใช่ครับของเดิมไปทำมาเป็น
ทำจากที่ไหนครับตัวนี้
ตอนนั้นผมทำมาจากชลบุรี ครับ
ประมาณกี่บาทพี่เผื่อคนสนใจ
3,900นะถ้าจำ
3,900ก็คือเอา
ครับ ครับ
ของเดิมเนี่ยไปปั้นเป็นทรงเหมือนรถสปอร์ต
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วไอตัวแสดงผลตัวนั้นเขาเรียกอะไรนะพี่
เนี่ยครับ
ใช่พี่
นี่เขาเรียกอะไรอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันใส่มานานแล้ว
มันวัดอะไรบ้างพี่ตัวนั้นอ่ะ
โอ้วัดได้ทุกอย่างนะลบโค้ดได้วัดได้ทุกอย่างครับผมโอเค
ทำงานเหมือนคล้ายๆมอนเตอร์เกตใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ได้ทุกอย่างเลย
โอ้ ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยแล้วก็มีเบาะสี่ตัวเบาะแลคาโลแท้
แล้วก็ เบาะ เดี๋ยวเบาะคู่หน้าก่อนตัวนี้มันเป็นเบาะอะไรพี่
เป็นเบาะ SR3 แลคาโลแท้แท้ครับ
แท้ ก็คือมันก็นั่งนุ่มนั่งสบายดีนะ
โอ้นั่งดีนั่งดีกว่าเบาะไทยบ้านเราแน่นอนการันตีเลย ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่านั่งสบายนั่งสบายจริง
ก็คือมาพร้อมรางเลยใช่ไหมพี่
ใช่มาพร้อมรางครับ ครับแล้วก็มีเบาะหลัง
สวยงาม มาดูเบาะด้านหลัง
มีเบาะหลังบาย
ด้านหลังของพี่นี่เป็น
เบาะบายครับหลังคาร์บอน
หลังคาร์บอน
หลัง
เหมือน
คาร์บอน Tomcat ครับ
แต่พี่คือรื้อเบาะเดิมออกหมดเลย
ใช่รื้อเบาะเดิมหมดเลย
แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่
ใช่
แล้วพวกขายึดพวกอะไรนี่พี่ทำไงพี่พวกเนี้ย
ก็ให้ร้านพวกกันทำให้ ครับ
แล้วก็มีค้ำอันนี้
มีค้ำงานสร้างเพื่อนสร้างใช่
อ๋อสร้างเอง ผมมองเผินๆผมมองคิดว่าเป็นงานเคซี่คาร์นะ
งาน ใช่ใช่ใครก็ว่ามันใช่แต่เป็นงานสร้างเองครับ
เหมือนเลย สวยงามเลยพี่
ข้างในก็แค่นี้ก็หรูหราแล้ว
สุดจัดแล้วคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าพี่เดี๋ยวดูห้องเครื่อง
ครับ ห้องเครื่อง
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ด โอเค ห้องเครื่อง
อันห้องเครื่องของพี่เอา
เป็น 2,500 2,500เดิมโรงงานแต่ไล่ข้างเต็ม ไล่ข้างโอเพ่น
ก็คือเครื่องเดิมมัน 2,500 พี่ทำสเต็ปไล่ข้าง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเอาภายนอกก่อนเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียม
มาน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้าก็ตามวัยรุ่นทั่วไปที่เขาใช้กัน
อ๋อตามสูตรเลย
นะครับแล้วก็มีปั๊ม
แล้ว
วีโก้แล้วก็มีระบบน้ำมัน
อ๋อพี่ทำปั๊มวีโก้ระบบน้ำมัน
ใช่แล้วก็โบปาก49
เป็นโบ 3,000 ปาก 49
ใช่ครับ โหดๆเลย
แล้วก็พี่ก็ทำทรงเดินสดมานี่
ดูดสดใช่ใช่เดินสดมาเลย
ก็คือพี่ทำจากร้านไหนเนี่ยตัวนี้
ทำมาจากร้าน โจครับในคลองสาม
อ๋อทำจากร้านพี่โจในคลองสามก็คือ
ใช่
ดูดสดแบบนี้กับเป็นกองเห็ดเป็นอะไรอันไหนมันสะใจกว่ากันพี่
ดูดสดก็สะใจกว่าแต่มันก็มีสิทธิ์พัง
ก็คือมันรับ
ใช่มันรับหินรับทรายใช่ใช่ครับ
ก้อนหินก้อนอะไรคือเต็มเลย ฝนตกเนี่ยจอดอย่างเดียว
ใช่ฝนตกวิ่งไม่ได้เออ
<laughs> ก็คือมีโบแล้วก็มีคลัตช์อะไรพี่
ครับ มีคลัตช์ BRC ครับ BRC 16 ก้อนโอ้มีเกียร์ด้วยทีเด็ดเกียร์
เกียร์
VGS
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 แล้วก็มีเกียร์แล้วเฟืองท้ายพี่ได้ไล่ด้วยไหม
ครับไส้ใน VGS เฟืองท้ายไล่ด้วยเฟืองท้ายเป็น
เป็นเฟืองท้าย
3.5
3.5
นะครับ
แล้วก็มีเกียร์
นะครับ
แล้วก็มีคลัตช์หัวฉีดพี่
ใช่ หัวฉีด947ครับ ไม่พอ
947 ไม่พอต้องขยับกว่านี้อีก
ต้องขยับอีกมันถึงจะวิ่งดี
แต่
เดี๋ยวนี้ก็วิ่งได้อยู่
ก็คือหลังถนนก็ไปเหมือนกัน
โอ้ก็ถ้าหลังถนนก็ได้เล่นเลยแหละ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
แคม
มีแคมด้วย
คู่หรือข้างเดียวพี่
ข้างเดียวครับข้างไอเสีย
จากที่ไหนพี่สำนักไหนแคม
แคมทำที่พี่นกหวีดสุดซอยครับ ครับ
แล้วก็มีพี่มีกล่องพ่วงไหมคันนี้
remap เพียวๆเลย
เพียวๆเลย
remap
เอาเรื่อง
ช่างเกมใช่
จากที่ไหนนะพี่
ช่างเกมของห้าครับ
ช่างเกมคลอง 5บูธติดอยู่ที่เท่าไหร่พี่คันนี้
ใช่ ประมาณ1,600
ประมาณ 1,600
โอ้แต่ boost โหด boost ประมาณ55
บูธคันนี้55เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
โอ้ท่อไอเสียคันนี้ออกที่ไหนพี่ลืมถามเลย
ออกใต้คนขับเลย
ใต้คนขับเลยเข้าด่านสนุก
นะครับ โอ้สบายเลย
สบายตัวเรา
วิจาหาเลย ครับ
แล้วก็คือคันนี้เพื่อนๆดูทรงที่พี่แกใส่ล้อก็คือข้างหน้า 8.5
ใช่
ข้างหลัง 9 ไม่ล้นขนาดมีอะแดปเตอ
9.5 ไม่ล้นใช่ใช่
ร์กี่นิ้วนะพี่
อ๋อลืมไปข้างหน้าเจาะดุมข้างหน้าเจาะดุมแล้ว
อ๋อ หน้าเจาะดุม
ครับก็เขาก็เลยดูเป็นว่าเป็นตัวเตี้ยไง นะครับล้อมันหุบไง
แต่ล้อนี่ไม่น่าจะโดนนะผมว่า
ไม่น่าโดนครับ
ไม่น่าโดนแล้วก็มีคาร์สแควร์1คู่
ใช่
คันนี้ทีเด็ดเลย
ทีเด็ด
แล้วก็มีอะไรอีกของพี่อ้าว
โอเคหมดแล้ว
ทำ มีโอกาสที่อยากจะไปแปลงหน้าแปลงอะไรเหมือนเขาไหมพี่
อยากนะอยากไปหน้า21อยู่
เพราะว่าผมเห็นเขาฮิตกันมากเลย
ใช่ใช่
เขาเอา All New เนาะพี่เนาะที่พี่ตามใน
ใช่เอา
Facebook
ใช่ใช่เอา2013มาทำกันเยอะ
เปลี่ยนหน้า
ใช่
ไฟท้าย
เป็นแก้มใช่ไฟท้ายแต่ถ้าผมจะทำผมก็ทำแต่หน้าแหละ พอแล้วหลังเอาเหมือนเดิมดีกว่าอนุรักษ์ไว้อย่างน้อยก็ยังรู้ว่าเป็นออนิว
แต่เราก็ถือว่าเราเปลี่ยนหน้าไปว่ามันก็ขี่ล้อได้สบายแล้วนะ
โอเค ใช่ครับเปลี่ยนหน้าก็ดูสวยแล้วรถ
ก็จะเป็นมิว21นะ
ครับนิว21
พี่ตั้มทำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมกลับมาอีก <laughs> ทีนี้เดี๋ยวขอฟังเสียงหวานๆหน่อยพี่
<laughs> ได้เลยครับ
สุดจัด ไอ ตัวนี้เนี่ย คันเร่งไฟฟ้าเหรอพี่
ใช่คันเร่งไฟฟ้าผมว่ามันมีผลดีนะ ขนาดรถผมทำเต็มผมก็มันโอเคนะ เห็นผลเห็นผล
แล้วเวลาเราขี่ใช้งานนะพี่
ก็เดินปกติ
เราปิดไหม
ปิดครับปิด
ปิดโหมดนี้
ไม่มันไม่ต้องปิดเลยมันก็วิ่งของมันได้ปกติ
ก็คือใช้งาน step แบบเครื่องอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้เสียงอย่างโหดเลยพี่
ใช่เน้นเอาหล่อไง
โอ้สุดจัด
ไม่ได้เอาซิ่งใช่
พี่ขอฟังเสียงเบิ้ลหน่อยพี่
ได้ครับ
เอาแบบโหดๆเลยนะ
ได้เลย
ไม่พังนะพี่
ไม่พังครับ
โอ้ เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง รถเดิมๆไว้ซื้อกับข้าวให้แม่
เดี๋ยวมาเรายืนคุยฝั่งนี้ดีกว่าพี่ แล้ว ก็คืออย่างนี้พี่ไป วิ่งด้วยไหม
ก็เคยวิ่งนะตอนนั้นวิ่งอยู่13ต้นๆ
ตอนนี้ส่งเวลาที่13ต้นๆ
ตอนสนามปิด ใช่
ที่ทำเครื่องจากที่ไหนเนี่ย
ทำเครื่องก็ทำกันเองทำกับพวกรุ่นน้องเนี่ยผมมีอู่ของผมด้วย
อ๋อพี่มีช็อปเล็กๆของพี่ด้วย
มีใช่มี shop ครับรับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเทอร์โบแต่ remap ผมก็ไปให้พวกช่างเกม
อ๋อส่งโยนให้
ใช่
เพื่อนๆพวกกัน
ใช่ครับ ก็ถือว่า จริงๆรถบ้านก็ถือว่าวิ่งโอเคแล้วนะ
โอ้สุดจัดเลยพี่
ใช่ ได้เล่นได้เล่นใช่
ทีเด็ดเลย burn โชว์ได้ไหมพี่
ได้
burn ตรงนี้เลยเหรอ
ได้เลย
ปิดฝาไหม
ปิดฝาเดี๋ยวฝากระเด็น
<laughs> โอ้ทีเด็ดเลยมีสวิตช์ burn เหรอพี่
มีใช้ก๊อกพี่
อ๋อเป็นก๊อก โอ้พี่แกจะ burn ให้ดูนะฮะ ทีเด็ดเลย โอ้ ควนขโมง หอมกลิ่นไอยางนะเพื่อนๆคันนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ทีเด็ดเลย เดินเล่นบอกเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตพี่ดับเครื่องเลย
ได้ครับ
เสียงพี่นี่ เอาเรื่องเลยนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้ถ้าอันนี้แค่ไล่ข้างเต็ม
ใช่
ถ้าไปเจอพวก 3.1 3,100 นี่
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้โหโหดกว่าแต่จริงๆถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมันใช้งานได้จริงไงนี่รถมันใช้งานได้จริงนะครับ
โหดกว่านี้อีกดิ
วิ่งใช้งานได้จริงเลย
พี่ก็ไป เที่ยวไป meeting อะไรก็คันนี้ล้วนๆเลย
ใช่ไปได้หมด ใช่ครับ
โอ้ทีเด็ดเลย
ใช่
เดี๋ยว ถ้าขอถามแบบที่ทำหมดทั้งหมดเนี่ยกี่บาทพี่
โหก็ทำไปเรื่อยๆนะก็ประมาณ ก็เอาเรื่องอยู่นะ
จิ๊ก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 
ใช่ขนาดเราใครบอกทำรถไม่แพงแพงนะครับขนาดเรามี shop เล็กๆยังหลายบาทเลยเฉพาะ
ขนาดทำเอง
ใช่ห้องเครื่องนี่ ยังไม่ต่ำกว่า80,000นะ8-9 หมื่น
แล้วก็
ไม่รวมรอบนอก
ถ้ารวมภายนอกภายอะไรก็มี
ใช่ใช่ใช่
300,000มีบวก
น่าจะได้นะเพราะยางก็ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วยางก็ตั้งหลายชุดนะ
เพราะว่าพี่ burn เล่น <laughs> ได้ข่าวว่าพี่ตั้มชอบ
<laughs> เออ
burn เล่นบ่อย
ใช่สาย burn สาย burn
สาย burn ทีเด็ดเลยให้พี่ตั้ม ฝากร้านฝากกิจการของพี่ตั้ม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตั้มติดต่อได้ที่ไหนพี่
ครับติดต่อได้นี่มาล้างรถได้นะครับเอาใจวัยรุ่นด้วยกันเจ้าของทำเองทุกคัน
ครับ
รับรองว่าทีเด็ดแน่นอนติดกับดรีมเวิลด์ของสามโชคดีคาแคร์ครับแล้วก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
พอเข้ามาแวะเวียนหากันได้ชอบรถซิ่งเหมือนกันเข้ามาได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่ Facebook
Facebook อานนท์ทองคำเจริญครับ
Facebook ของพี่อานนท์
ทองคำเจริญครับ
แล้วมีอีกอันหนึ่งที่ผมติดตามพี่อะไรนะ
อ๋อมีตั้มสองแถวนำเที่ยวย่านรังสิตรับแห่ด้วยมีรถแห่
รถเครื่องเสียง
ลองหันไปดูรถแห่ได้ทีเด็ดเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูรถแห่ของพี่ตั้ม
นะครับ
นี่ครั้งนี้ฝั่งนี้ นี่ฮะคันนี้
เนี่ยฝาก
เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้ ฝนมาแล้วพี่
ฝนมาแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
คันนี้ ก็เป็นรถแห่ของพี่
<laughs> ใช่
มันจะมีลำโพงข้างหน้าข้างหลังพี่ทำเองหมดเลย
ใช่ ทำเองหมดเลย
เดี๋ยวมาดูท้ายเดี๋ยวเราจะปิดช่องกันที่ท้ายรถคันนี้
<laughs>
<laughs> ฝนลงแล้ว
ฝนลงพอดี
ก็คือ คันนี้ก็คือใช้แห่ใช้อะไรด้วย
ใช่ใช่
ก็คือติดต่อได้
ใช่ครับจะแต่งจะบวชจะไปขอเมียน้อยขน
ของพี่
ย้ายวงย้ายบ้านได้หมด
ก็คือ
ไปหมด
เฟซตั้มสองแถวนำเที่ยว
สองแถวนำเที่ยวย่านรังสิตครับโอเคครับ
โอเคครับสำหรับ ของผมจะขึ้น Facebook ของพี่ไว้ทั้งสองอันแล้วก็
ได้ครับ
ร้านของพี่แกเนาะ
ครับ
ที่ ปัก ใกล้ๆกับดรีมเวิลด์
ใช่
สำหรับช่องทางของผมก็คือ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง
ครับ
YouTube ติ่งรถซิ่ง Society
โอเค
คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมคันไหนอีกไว้ติดตามชมครับ
ได้
สำหรับวันนี้ผมกับพี่ตั้ม
ครับ
จากกันได้เพียงนี้นะพี่
ครับครับโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ